สวัสดีค่ะ เซลล์น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนะคะ ประจำอยู่ที่สยามนิสสันเมกาออโตโมบิลสาขาดอนเมืองนะคะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับ แนวทางการปฏิบัติที่เราจะให้ลูกค้าประทับใจในแบรนด์ของนิสสันนะคะ หรือว่าตัวเราเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เริ่มจากที่ตัวเราก่อนเนาะ เริ่มจากตัวเราก่อนก็คือเรื่องการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันดับที่2ก็เป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เพราะว่าแบรนด์ของนิสสันของเรานะคะ มีหลายรุ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันอเมร่านิสสันคีฟนิสสันนาวาร่าหรือว่านิสสันเทอร่านะคะ แล้วทุกรุ่นของเรานะคะก็ จะอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชัน แล้วก็ออปชันที่ตอบโจทย์กับลูกค้าสมัยนี้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยภายในต่างๆ แล้วก็พวกเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือนิสสันของเราก็พัฒนาออกแบบมาเรื่อยๆอะค่ะ ให้มันทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าสมัยนี้มากที่สุดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ค้นหาความต้องการของลูกค้าก่อนนะคะว่าลูกค้าที่เขาเข้ามาชมแบรนด์ของเราหรือว่าเขาจะซื้อรถนิสสันเนี่ยเขาต้องการรถแนวไหน จะใช้งานแบบไหน เราจะได้เสนอแล้วก็ เสนอรถของเราอะค่ะให้ลูกค้าได้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด เพื่อที่แบบว่าเวลาลูกค้าซื้อรถนิสสันไปแล้วอะค่ะ เขาเอาไปใช้งานจริงแล้วมันคุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มกับตัวเงินที่เขามาซื้อรถนิสสันของเราอะค่ะ ได้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็อันดับต่อมาน่าจะเป็นในส่วนของ เรื่องข้อเสนอตัวนี้นะคะ เราก็ ต้องถามกับความต้องการของลูกค้าอีกอะค่ะว่าลูกค้าต้องการแบบไหน ข้อเสนอแบบไหนถึงจะดีที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดให้กับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าต้องการแบบไหนมากที่สุด อันนี้เราก็สามารถที่จะนำเสนอตรงนี้ ให้ลูกค้าได้นะคะ แล้วก็อันดับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะ เพราะว่าการเป็นเซลล์เนี่ยการบริการก็คือเป็นอันดับแรกที่เราจะต้องทำเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกตอนที่เราเจอลูกค้า หรือว่าลูกค้ารับรถไปแล้ว อันนี้ก็คือเราก็ยังต้องบริการเขาอยู่เรื่อยๆ อยู่สม่ำเสมอนะคะ ตั้งแต่ตอนเจอกัน ตอนจองตอนจัดสัญญาตอนทำไฟแนนซ์หรือว่าแม้กระทั่งลูกค้ารับรถไปแล้วอะค่ะ เราก็ต้องมีบริการหลังการขายตรงนี้ด้วยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่แบบว่าลูกค้าจะได้แบบ บอกต่อหรือว่า ไปบอกต่อคนอื่นๆว่า เซลล์คนนี้ดีนะอะไรเงี้ยจะได้เป็นเกิดการแนะนำแล้วก็บอกต่อมานะคะเอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำผึ้งมาบอกกล่าว แค่นี้ก่อนคร่าวๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ